สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับ ที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันรังสิตคลองสองครับ หรือเข้าไปดูในเพจที่นิสสันซื้อแล้วดี by นพชัยเองครับ วันนี้ครับพามาชมสุดยอดสปอร์ตอีโคคาร์หนึ่งรุ่นครับ นิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ VL คันนี้ครับ สีเทาดำนะครับ สียอดฮิตนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับ บอกเลยยอดจองสีนี้นี่ถล่มทลายนะครับ ไม่พอเลยนะครับรถที่จะส่งมอบนะครับ แต่นพชัยได้มา สอง คันนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งในสองคันนะครับ ที่เป็นสีเทาดำนะครับ คันนี้เดี๋ยวติดตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจัดให้ดูรับชมกันให้ดีๆนะครับ ว่ามีแคมเปญพิเศษอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ คันนี้ตกแต่งชุดแต่งของ Maximus นะครับ คันนี้นะตกแต่งชุดแต่งของ Maximus นะครับ เป็นชุดแต่งที่มีลวดลายเส้นสวยงามมากๆนะครับ สีเทาดำนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ ได้สวยงามมากๆนะครับ ลองชมกันเลยครับ สเกิร์ตหน้านะครับทำจากวัสดุไฟเบอร์อย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็น VL นะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับนะ ตัวนี้นะครับ วัสดุด้านล่างของตรงนี้ครับนะ เป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็พร้อมทำสีดำด้านนะครับทำให้สวยดุมากยิ่งขึ้นเหมือนมี diffuser นะครับ ที่ตกแต่งตัวอุปกรณ์ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ริ้วรอยเส้นสายของตัว Maximus เนี่ยนะครับ แนบชิดสนิทกับตัวรถมากๆนะครับทำงานได้เนียนค่อนข้างสวยเลย แล้วก็สีของตัวรถก็ไม่ค่อยเพี้ยนด้วยครับ ตรงนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับกับตัวลิ้นหน้าของชุดแต่ง Maximus ครับ นี่ก็คือหน้ารถของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ VL สีเทาดำครับ มาดูด้านข้างของ Nissan Almera สีเทาดำคันนี้ครับ จัดล้อให้เลยครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ คันนี้หล่อๆเต็มซุ้มกันไปเลยนะครับ ลายนี้ลูกค้า request มาเองเลยว่าต้องเป็นลายนี้เท่านั้นและคาลิปเปอร์สีแดงครับน็อตล้อสีแดงด้วยนะครับ แจ่มสุดๆเลยครับคันนี้นะ พร้อมกับยางที่มีสมรรถนะ high performance มากๆนะครับ เป็นยางสปอร์ตนะครับ เป็น Hankook วี สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะล้อที่ พร้อมยางที่มีคุณภาพใช้งานที่ดีนะครับ ต้องเป็นยางสปอร์ตนะครับ รับรองว่าได้ความ สมรรถนะที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่ารถอาจจะนิ่มนวลน้อยลงนิดหนึ่งครับ แล้วก็มาดูด้านข้างกันเลยครับ กับตัวชุดแต่งด้านข้างตรงนี้ของ Maximus นะ ลิ้นล่างของเขานะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ในเรื่องของตัวเส้นสายนะครับ มีหักริ้วนิดนึงด้านตรงด้านข้างนะครับ ส่วนตรงนี้นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีไม่เพี้ยนเลยนะ บอกเลยว่าสีเนี่ย ทำมาได้ดีมากๆนะครับ และในส่วนด้านล่างครับ ก็เป็นในตัวของ ตัวลิ้นล่างเช่นกัน แต่ว่าเป็นสีดำด้านครับ และมีสติกเกอร์ครับ เขียนว่า Maximus ครับผมทำให้บ่งบอกถึงชุดสำนักแต่งว่ามาจากที่ไหนเลยครับ ในตรงนี้นะ ด้านข้างของ Nissan Almera คันนี้ครับ มาดูด้านหลังของ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล เทาดำคันนี้เลยครับ ชุดแต่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นของ Maximus นะ คันนี้นะครับ ตกแต่งชุดหลังมาของ Maximus นะ สวยงามมากๆนะครับ ที่มีความโดดเด่นเลยก็คือ มีปลายท่อหลอกทั้งหมด สี่ ท่อนะครับ ตัวปลายท่อหลอกนะ บอกเลยนะครับว่าเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ สแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับ เป็นสแตนเลสที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ บอกเลยนะ ก็ในตัวนี้นะครับ เส้นสายของ Maximus เนี่ยสวยงามมากๆนะ บอกเลยว่าเป็นสีเทาดำที่เหมือนตัวรถนะครับ สีไม่เพี้ยนเลยนะ แล้วก็ชิ้นงานนี่ดีมากๆ ก็แนบสนิทกับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมีไฟทับทิมด้วยนะ พร้อมกับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้นะ สวยงามจริงๆครับ มาดูด้านข้างกันด้านหลังกันนิดครับ ตรงนี้นะนะครับ เป็นทำเป็นเหมือน diffuser นะครับ ที่มีการเลียงผ่านจากใต้ท้องรถนะครับ ที่ออกสู่ด้านหลังเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ เขียนคำว่า Maximus เลยว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งคือหนึ่งนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเขียนเป็นชื่อลูกค้าได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นผมนพชัยนะครับ ก็สามารถเขียนตรงนี้เป็นนพชัยได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยเป็นหนึ่งแนวเล่นครับของชุดแต่งที่มีลูกเล่นให้กับทางลูกค้าเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นครับ ตรงนี้นะ และในส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับสปอยเลอร์ทรงแนบนะครับ เป็นสีดำด้านนะ ที่มาพร้อมกับตัว สำนักแต่งที่เขาแต่งให้เลยนะครับเป็นสปอยเลอร์ที่มีเส้นสายลวดลายนะครับไม่เหมือนของสำนักอื่นเลยนะบอกเลยว่าสวยงามมากๆแล้วก็ทำให้ performance ในการขับรถดียิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามีการแอ่นองศาที่สูงเพิ่มขึ้นนะครับทำให้กดตัวรถในขณะที่วิ่งเร็วๆได้ดียิ่งขึ้นครับส่วนตรงนี้ครับความปลอดภัยยังไม่หมดนะครับของ Nissan Almera คันนี้ก็คือจะมีกล้องนะครับถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะตัวนี้ วี แอล มี Around View รอบคันเลยนะครับซ้ายขวาหลังด้านหน้าด้วยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งครับที่เพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาถอยหลังนะครับคันนี้นะถอยหลังนะครับมีวัตถุที่เดินผ่านนะครับก็จะเตือนนะครับในระยะที่ไม่จำเป็นที่เหมือนเซ็นเซอร์ก็ได้แค่เมตรสองเมตรเนี่ยไม่จำเป็นแค่มีวัตถุเดินหลังเนี่ยก็ เตือนให้กับตัวรถแล้วว่ามีวัตถุเดินผ่านนะครับนะตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับ Nissan Almera คันนี้ครับ มาดูฟิล์มกันครับ ตัวฟิล์มดำมืดสนิทจริงๆนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของ Ultimate นะครับนพชัยจัดให้กับทางลูกค้าเลยนะครับลูกค้าอยากได้ฟิล์มเซรามิกที่มีความ ดำและมีคุณภาพกันร้อนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมองข้างในมองไปนะครับมองแทบไม่เห็นเลยนะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เท่านั้นเองนะบอกเลยว่า จริงมองแทบไม่เห็นข้างในเลยนะครับแต่เข้าไปนั่งด้านในนะครับมีความสว่างมองออกมามาด้านนอกเนี่ยได้ใสชัดแจ๋ว ได้ใสชัดแจ๋ว มากๆครับในส่วนตรงนี้ครับก็ติดตัวกันสาดให้กับทางลูกค้าไปเลยครับ ตัวกันสาดครับก็มีคุณประโยชน์อย่างเช่น เวลา รถร้อนๆนะครับสามารถกระจกลงมาได้นะครับให้ระบายระบายอากาศในตัวรถนะครับแต่ว่าคนอื่นๆก็จะไม่เห็นว่าเราเปิดตัวกระจก หรี่ไว้นิดนึงนะครับก็ ตรงนี้ครับก็เป็นชิ้นงานดีๆครับที่นพชัยรังสรรค์ให้กับทางลูกค้าและดูแลลูกค้าด้วยตัวเองครับ จุดทุกอย่างนะครับนพชัยก็เป็นผู้ดูแลเองนะครับดูแลรถคันนี้ตลอดนะครับ มาดูภายในของ Nissan Almera คันนี้กันบ้างครับว่าจะสวย จัดจ้านเหมือนภายนอกไหมนะครับรอชมกันเลย ปันดาน เบาะหนังทั้งคันนะครับทั้งแผงข้างประตู เบาะหนังคอนโซลหน้านะครับ ตรงนี้นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ สีแดงเบนซ์นะคันนี้นะครับทั้งคันนะครับ ใส่เบาะมาเรียบร้อยครับนี่ครับภายในครับสวยงาม เบาะหนังทั้งคัน สวยสปอร์ตข้างนอกแล้วข้างในก็ยังสวยสปอร์ต มากกว่าข้างนอกอีกด้วยซ้ำ เป็นสิ่งที่ลูกค้า request มานะครับเบาะหนังชุดนี้ก็ทั้งสีทั้งด้ายนะครับทั้งแผงข้างแล้วก็ตัวเก๊ะ คอนโซลตรงกลางก็ลูกค้า request มาเลยนะครับว่าต้องการเป็นแบบนี้สีนี้นะครับ นพชัยมีหน้าที่จัดให้กับทางลูกค้าแน่นอนไม่มีการปฏิเสธลูกค้าอยู่แล้ว มาสรุปแคมเปญกันเลยครับกับ นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล เทาดำคันนี้ครับ แต่งเต็มคันบอกเลยว่าจ่ายเงินเล็กน้อยครับ เล็กน้อยจริงๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าแคมเปญดีมากๆนะครับกับแคมเปญของนพชัยนะครับมีทั้งหมดสามแคมเปญใหญ่ๆนะครับหนึ่งหนึ่ง ดาวเริ่มต้นครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แคมเปญนี้จัดให้กับทางลูกค้าได้นะครับ สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสี่ปีดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ จัดไปเลยครับกับแคมเปญที่ลูกค้าชอบนะครับหรือแคมเปญที่สาม แต่งเต็มคันเหมือนคันนี้เลยครับดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยันไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้และแต่งครบๆแบบนี้เลยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อนพชัยเข้ามาเลยได้เลยครับว่า อยากแต่งแบบนี้อยากได้แคมเปญแบบไหนนะครับจัดให้ได้ทุกแคมเปญนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มีทั้ง ไลน์ นะครับมีทั้ง Inbox นะครับมีทั้งเบอร์โทรนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะติดต่อนพชัยและแอดมินของนพชัยไม่ได้นะครับติดต่อเข้ามาเลยสอบถามเข้ามาได้เลยครับกับแคมเปญเด็ดๆกับ นิสสัน อัลเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล สีเทาดำคันนี้ครับบอกเลยนะครับว่าถ้าลูกค้าสนใจรีบนะครับสีเทาดำหายากสุดๆไปเลยนะครับ บอกเลยว่าคิวยาวมากๆถ้าลูกค้าสนใจรีบหน่อยนะครับ บอกเลย ถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับนพชัยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับนพชัยหน่อยนะครับจะได้มีแรงมาทำคลิปเด็ดๆและรถสวยๆและแคมเปญเด็ดจัดจ้านแบบนี้ให้กับลูกค้าอีกนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ